พระ28สำหรับวัดป่าบ้านตาดเราเปิดโอกาสให้พระทำความเพียรได้ตลอดเวลา ไม่ให้มีงานการอะไรเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะ งานนั้นงานนี้ มันงานสั่งสมกิเลส การตั้งความเพียรเราด้วยมีสติปัญญา จะท่าอะไรก็ตาม ยืนเดินนั่งนอน เรียกว่าท่าความเพียรที่เป็นท่าแก้กิเลส สติเป็นสำคัญในการแก้กิเลส ที่เราเปิดโอกาสให้บทสำหรับวันนี้ คือเราเน้นหนักทางความเพียร อย่างอื่นเป็นงานยุ่งต่างหากนะ ทำไปในวัดก็สั่งสมกิเลสอยู่ในวัด ถ้าเป็นงาน นอกจากการถอดถอนกิเลสเช่นเดินจงกรมนั่งสมาธิด้วยความมีสติดี นะประกอบความเพียรแท้ งานอยู่ในวัดงานสั่งสมกิเลสมีเยอะนะ ไม่ใช่การแก้กิเลส มันเป็นการสั่งสมกิเลส วัดกรรมฐานเรานี่แหละวัดนอก นั้นไปแล้วไม่ต้องพูด ว่ากรรมฐานวัดป่าบ้านตาดในความรับผิดชอบของเราเลย มันทำงานอะไรทุกวันนี้วัดป่าบ้านตาดพระเดชะ หรือมีแต่การสั่งสมกิเลส หรือเกาหมัดอยู่อย่างนั้นเหรอ เกาเห็บเกาหมัดอยู่งั้นเหรอ เห็บหมัดอยู่ในหัวใจคือกิเลสเกามันตรงนั้นเลย ใครมีสติดีคนนั้น ถ้าไม่มีรากฐานก็จะตั้งได้แน่นอน ถ้าสติจับติดจับติดแล้วตั้งรากฐานได้เป็นความสงบได้ ขึ้นมาต้นเป็นความสงบจากนั้นก็แน่นอนว่าคงเป็นสมาธิ ทีนี้ก็ก้าวเดินด้วยปัญญา การพิจารณาทางด้านปัญญาพิจารณาบ้างนะ การนักภาวนาสลายขอให้สังเกตด้วยดีที่อธิบายฟังดีไปเป็นคติเครื่องเตือนใจเจ้าของ เวลาต้องการความสงบมันต้องยุ่งกับทางด้านปัญญาคิดอ่านตรองต่างๆให้มีอารมณ์อันเดียวเช่นพุทโธสติกับพุทโธจับติด นั่นละเรียกว่างานอันเดียว ไม่ต้องเอางานอื่นมาแทรกเวลานั้น ทำความสงบสติเป็นสำคัญ ถ้าสงบถ้าจิตสงบแล้วก็หมดเรื่องเพราะจิตเป็นผู้ก่อเรื่อง พอจิตสงบจิตก็ไม่ก่อเรื่องเรียกว่าจิตสบาย เรียกว่ารากฐาน ของจิตให้เป็นสมาธิให้เป็นความสงบ เริ่มต้นที่จะถอดถอนกิเลสวางอย่างนี้ เมื่อจิตมีความสงบแล้วก็เย็นใจคนเรา อยู่ที่ไหนเย็นใจเย็นใจสบายใจ สงบพอจากสงบแน่เข้าจากสงบแน่นเข้าไปเป็นสมาธิมีความแน่นหนามั่นคง นี่ก็สบาย จากนั้นเริ่มออกพิจารณาทางด้านปัญญา เรา อุปชาสอนพระบวชไปเกสารวารคาสถาตะโจ ผมขนและฟันหนังย้อนหน้าย้อนหลังให้พิจารณานี้ถ้า ยัง ตั้งรากตั้งฐานไม่ได้ก็ให้เอาคำนี่แหละ ตจะปัญจกะกรรมฐานคือกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าแปลแล้วนะให้เอานี่เป็นอารมณ์ของจิตเป็นได้ทั้งสมถะเป็นได้ทั้งวิปัสสนา เวลาจิตที่ยังไม่มีรากฐานให้เอานี่เป็นอารมณ์ของจิตใครจะชอบพุทโธธัมโมสังโฆหรือเตเกสารุมานะขาตันตาตะโจ บทใดก็ได้ตามแต่จริตชอบมีสติติดแน่วนั้นเป็นคำภาวนากล่อมใจให้มีความสงบ ถ้าในใจเป็น ออกทางด้านปัญญาแล้วอารมณ์ของเกสาโลมานะขาตาตะโจก็เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาคือทางด้านปัญญาไปนั่น เหมือนเบียดพลิกสัตว์เป็นสัตว์พลิกคมเป็นคม เรื่องกรรมฐานของมันกัน ไปพากันพิจารณา พระพุทธเจ้าเลิศเด้อถ้าเลิศเพราะอะไร ถ้าเลิศเพราะความดีดความดีดเป็นบ้าอยู่หัวโลกทุกวันนี้เหรอ พระพุทธเจ้าไม่มีความหมายอะไร โยกเสกสรรปัญญา สวบทัดฐานนี่ขึ้นพอขี้โลภขี้โกรธขี้หลงนี่ขึ้น แข่งพระพุทธเจ้าผลที่ได้ก็มีแต่ไฟเต็มหัวใจเราผู้แข่งนั่นแหละ ไม่เต็มแต่ผู้ใดละ ยิ่งผู้ภาวนาแล้ว ตั้งใจให้ดีนะอย่ามาหาเรื่องหาราวก่อเรื่องก่อราวจิตจ่อลงไปนี่ไปหาดูแต่คนอื่นนี่เราเบื่อแล้วเกิดเรานะ ไปดูแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลยนี่นะ จ่อเข้าไปนี่เรื่องมันอยู่ที่หัวใจเนี่ย มันจะคิดเรื่องใด ว่าบุคคลผู้ใดดีชั่วประการใดมันจะขึ้นที่จิตดีถ้าสติมีอยู่แล้วพอปรากฏคือพับดับพอดับพอรัดผู้มาแก้กิเลสอันนี้จ่อไปเลยโจคนด้านไม่ดีคนนี้ไม่ดี คนนั้นดีน่าชมเชยคนนี้ไม่ดีมีแต่พวกบ้าแต่มันไม่ภาวนามันมาหาสั่งสมฟืนไฟเผากันนะ ยิ่งวัดป่าวัดตาดด้วยแล้ว ยกให้เป็นอันดับหนึ่งคือได้ครัว นี่เป็นอันดับหนึ่ง กองฟืนกองไฟอยู่นั้นหมด ยกโทษยกกรกันอยู่นั้นหมด ยกตนเป็นผู้วิเศษวิโสอยู่ในนั้นหมดนะ จำหรือยังพวกในครัวล่ะ แล้วอกจะแตกกว่านั้นเนี่ย ถ้าทนไม่ไหวเราไล่หนีหมดเลย มันเบื่อจริงๆนะทนเฉยเหมือนหูหนวกตาบอดฟังนั้นฟังคิดนั้นคิดเต็มหัวใจ แต่เก็บไว้อย่างนั้น มาถึงการออกไม่ออก มาถึงการแนะนำหรือดูด่าว่ากล่าวไม่ว่าเฉยๆนะแต่พากันคิดอ่านแต่ต้องสิ ไอ้เรื่องคิดเรื่องคนอื่นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีมันเป็นนิสัยสันดานของคนเลวภายในใจนั่นแหละ มันเป็นอยู่ภายในใจก็เรียกว่าคนเลว คนพาลภายในใจ ถ้ายิ่งออกไปแสดงแล้วอาละวาดใหญ่นะ แต่พากันดูตัวเองดิมาภาวนาท่านให้ดูหัวใจตัวเองความเคลื่อนไหวของใจนั่นแหละเป็นระดับหนึ่ง ให้ดูตัวนั้นก่อนจึงเรียกว่าภาวนา ถ้า ไม่ออกข้างนอกดูหัวใจหัวใจที่เป็นเจ้าเรื่องด้วยสติใจก็สงบ พอใจสงบแล้วสบายจำเอาเพียงแค่นี้ก่อนนะ ยังไม่ได้พูดถึงเรื่อง ความละเอียดอ่อนยิ่งกว่านี้ให้เท่านี้ก็ให้ไปปฏิบัติเถอะนะแต่ตอนนี้ก็สบายแล้ววันหนึ่งคืนหนึ่งนะแล้วให้พร ยะถาวาริวหาปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ปะระระโสยถาวริโชเต ระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตุบัตตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาจายโยจัตตารโอธรรมาวัฏานติ อายุวันโนสุขังภะลัง ทวตุสัพพมังคลัง ราคาตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพสัพพานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติ ภาวันตุเต ให้พอลมออกหูหมดนะ มันไม่ได้ออกปากนะลมออกหู ให้พอดังวู้วู้อยู่นี่ พอมันจวนแล้วหาทางออกทุกแบบแหละ สร้อยคอคำ ถึงวันที่29 พฤศจิกายน พอคำที่ออกแล้ว462 กิโลครึ่ง คือ37 แท่ง แล้วก็ทองคำที่ยังไม่หลอม11 กิโล53 บาท 55 สตางค์ เรือทองคำที่หลอมแล้วและยังไม่หลอมเป็น474 กิโล20 บาท 65 สตางค์ ถ้ารวมกับ37 กิโลครึ่งที่มอบไปแล้ว เข้าด้วยกันก็เป็น511 กิโล53 บาท 55 สตางค์ จะเยอะนะ ที่เรา พร้อมกับหน้ากันช่วยชาติของเราที่กำลังจะจม เมื่อ 2540 จะฟื้นขึ้นมามากมายนะ ฟื้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนว่า ทองคำนี่ก็เข้าได้เท่าไหร่คือทองคำ ที่เข้า
11,511 กิโลครับ
11,511
511ครับ
511 กิโล นี่ทองคำที่เราได้ จากการช่วยชาติคราวนี้เป็น 11,511 กิโลได้ เป็นของเล่นเมื่อไหร่ ถ้าเราไม่ฟื้นเราไม่หาไม่ได้ก็จะทองคำเหล่านี้ไม่มี ที่ขึ้นมาสักตั้ง 11,000
11,511 ครับ
ก็ 11,511 กิโลนู่นแหละไม่ใช่ของเล่นนะ ตอนดอลลาร์แล้ว ได้เข้า10,200,000 กว่า
10,214,600 ดอลลาร์ครับ
10,200,000
14,600 ครับ
14,600อันนี้ดอลลาร์นะ ที่เข้า ส่วนรถไทยนี่ไม่ได้เข้าเนี่ยเราเอาเข้าซื้อทองคำ สี่
2,000 ล้านครับ
เหรอ
2,000 ล้านบาทครับ
2,000 ล้านบาท เอารถไทยเราเอา เข้าไปซื้อทองคำเข้าสู่คลังหลวง 2,000 ล้านบาทเท่านั้นแหละ รถไทยที่เข้าไปคลังหลวง 2,000 ล้านบาทนอกจากกระจายทั่วประเทศเลย ท่านทั้งหลายรู้เห็นไหมนี่เราทำนำโลกนำอย่างนี้นำเรื่องความบริสุทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างหลวงตาบัวเป็นผู้ อาราธนาธรรมมาเป็นจิตเป็นใจเป็นความเคลื่อนไหวทุกอย่างเพื่อนำพี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาติไทยของเราทั้งประเทศ ให้ฟื้นฟูขึ้นจากความร่มจม ผลก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็นอย่างนี้เห็นไหมล่ะ เขาเข้าว่าต้องเป็นหมื่นแล้วหมื่นแล้ว
11,511 ครับ
11,511 กิโลของเล่นอะไรให้ ดอลลาร์ก็ตั้ง
214,600 ครับ
10,210,000 เท่าไหร่ นี่ที่เข้า ไม่เคลื่อนไหวเป็นแรงงานหรือเป็นหัวใจอันสำคัญหรือเป็น รากแก้วหรือเป็นแก่นอยู่ในชาติไทยของเรา ลมหายใจเข้านั้นหมดเลย ต่อจากนั้นก็ออกช่วยโลก เคยที่ได้มาเนี่ย เราไม่เคยแตะแม้บาทหนึ่งเลยนะ ฟังที่นี่ละ ทำนำโลกนำอย่างนี้ท่านหลายจำหมดนะ ถ้าโลกนำโลกจมไปเรื่อย เอาฟูงใหญ่ฟูงหลวงเข้ามายิ่งจมใหญ่เลยนะ ใครเป็นคนต้องมีศีลสุขพอ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันจะอาศัยได้ยกขึ้นมาเป็นผู้นำนำไปนำเข้าไปซะแตกหมด เหมือนปล่อยหมาเข้าฐาน ใครเป็นผู้นำนำแบบนี้เราจึงได้พูดแล้วพูดเรา ชาติดวงชะตาเมืองไทยเราเป็นอะไรเอาใครมาเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่มาเป็นผู้นำเป็นยักษ์เป็นผีใหญ่กินบ้านกินเมืองตลอดเวลานี้เรายังไม่ปรากฏว่า ได้ผู้นำที่ดีมา เป็นที่ระลึกของพี่น้องชาวไทยเรา ถ้าไม่พูดเลยก็ไม่ได้นะก็มีท่านสัญญาธรรมศักดิ์ ท่านเป็นธรรมอยู่แล้วเต็มตัวของท่าน ท่านไม่ได้สมัครจากเป็นแล้วอยู่ๆก็ไปขอยกอาราธนาท่านมาขึ้น มาเป็นผู้นำส่วนระยะนี้ชุ่มเย็นพูดชัดๆอย่างนี้นะจากนั้นท่านก็ลาออกแล้วแล้วจากนั้นก็แหลกเหลวไปเรื่อยๆมาอย่างนี้เห็นไหม ท่านสัญญาธรรมศักดิ์ได้ ทางเรื่องอ่านเรื่องธรรม บรรดาประชาชนผู้มีศีลมีธรรมด้วยกันยกให้ท่านเป็นเบอร์หนึ่งได้เลยนะท่านสัญญาธรรมศักดิ์ นี่เราทำไปอยู่ที่ไหนเย็นเย็นตอนนี้แหละตายใจได้ท่านเอาท่านมาเป็นนายกชั่วคราวจะเป็นท่านไม่อยากว่าแต่เอาท่านมาก็ชุบในระยะนั้นพอจากนั้นก็เลี้ยวแหลกแหวกแนวมาเรื่อยๆอย่างนี้นะ เห็นไหมล่ะที่เหตุเข้าตรงไหนแหลกตรงนั้นถ้าทำเข้าตรงไหนชุ่มเย็นชุ่มเย็น นี่ก็เราขอ <coughs> พี่น้องทั้งหลาย นำพี่น้องทั้งหลายเราไม่เคยคิดเคยอ่านว่าเราบวชไปแล้วจะได้มาเกี่ยวข้องกับชาติบ้านเมืองอย่างนี้ บวชปั๊บเลยก็เรียนหนังสือออกจากนั้นก็เข้าป่าเข้าเขาเลย ฟัดกับกิเลส อยู่ในป่าในเขาในป่าเขาเป็นเวลา9 ปี ที่ โลกเวทีพูดให้มันชัดเจนนะ กิเลสหนาแดงหรือไม่หนาแดงเก่งหรือไม่เก่ง เรากองทัพธรรมเราก็ฟัดกันถึง9 ปี กิเลสถึงได้พังจากหัวใจ พอพังจากหัวใจก็จ้าจากนั้นก็เอาธรรมนั้นมาช่วยโลกอยู่เวลาดี อยากช่วยพี่น้องทั้งหลายนี่บ้านหนึ่งเราไม่เคยแตะเห็นไหม ที่เราทำนำโลกตายใจได้ไหมล่ะ เราไม่มีอะไรที่จะไปแตะไปต้องไปหยิบไปช่วยมาพอให้เป็นเครื่องไม่สบายใจไม่มี มีแต่ความอบอุ่นเต็มหัวใจเราว่าได้ช่วยพี่น้องทั้งหลายด้วยความเมตตาเต็มสัดเต็มส่วนนี่เราทำนำโลกไปอย่างนี้ล่ะ ได้บัตรอะไรออกอยากเกิดวัดป่าบ้านตาดไม่มี บอกชัดๆว่าไม่มีเพราะเราไม่เก็บ ออกหมดเลย ไม่ว่าทางไหนทางไหนทั่วประเทศไทย ไม่ว่าใกล้ว่าไกลว่าระหว่างประเทศไทยเป็นขอบเขตเลยทางไหนจำเป็นบ้างน้อยใกล้ไกลนี่ขอว่าด้วยเหตุผลจำเป็นที่ควรจะสงเคราะห์บ้างน้อยให้ทันทีทันทีทันที เหตุผลเป็นสำคัญนะแล้วไม่ใช่ว่าพร้อมที่จะให้อยู่แล้วนะเงินมาเหล่านี้ว่าแต่ที่จะให้แล้วต้องมีเหตุผล เหตุผลสมควรที่จะได้รับบ้างน้อยเพียงไรพิจารณาเรียบร้อยแล้วให้ตามนั้นตามนั้น เราให้มาอย่างนี้เงินในวัดนี่จึงไม่มี สำหรับวัดป่าบ้านตาดบอกว่าไม่มีเงิน มีแต่ละออก ช่วยโลกทั้งหมด จึงเรียกว่านำโลกนำพี่น้องชาวไทยว่าเอาจะนำนั่นเห็นไหม ปี540กำลังจะจมกันทั้งประเทศนั้น เราก็ได้ประกาศขึ้นซึ่งทั้งที่เราไม่เคยชี้เคยอ่าน จะได้ประกาศออกมาว่าเอาจะนำเพราะไม่งั้นมันจะจมจริงๆ ก็เห็นจะทำเท่านั้นแหละจะพาฉุดลากขึ้นได้แล้วก็พาพี่น้องทำด้วยความสุจริตยุติธรรมภายในใจของเราบ้านหนึ่งเราไม่เคยแตะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้มาเข้าคลังหลวงอย่างทองคำได้เท่าไหร่ แต่ก็เข้าคลังหลวงหมด ดอลลาร์เท่าไหร่ก็เข้าคลังหลวงจากนั้นก็แบ่งออกมาช่วยคนไทย ออกช่วยโลกเหมือนกันไม่ไปไหนนะออกช่วยพี่น้องทั้งหมดที่บริจาคมาเหล่านี้ เราไม่ไปไหนเราให้ทั้งนั้นแหละเราไม่เอา เราพอแล้วพอนี่เราทำพอไปอย่างนั้นนะ ทำพอไม่หาทำพูดจริงๆเวลานี้เราไม่หาทำทั้งที่แต่ก่อนเราหาทำแทบเป็นแทบตายจนจะสลบสลายอยู่ในป่าในเขาหาทำแต่นั้นฟาดสเต็มหัวใจทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วไม่หา ทุกวันนี้เราพูดจริงๆเอาใครจะว่าเราหลวงตาบัวเป็นบ้าเอาว่าไม่มีใครพูดในประเทศไทยเราว่าเราพอแล้วทำในหัวใจใจกับทำเป็นเดียวกันแล้วเราพอแล้วเราไม่ต้องการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มานี่เราเสียสละเพื่อพี่ ชาวไทยเราทั้งประเทศ หมดเลยเราไม่เอานี่จึงเรียกว่าพอเข้าใจไหม ถ้ายังจะหยิบนั้นหยิบนี่อยู่นี่ไม่พอ นี่เราพอ ทุกบาททุกตางที่ได้มานี่เราออกช่วยเท่านั้นแหละ ไม่ว่าที่ไหนทางใกล้ทางไกลออกตลอด ไปที่ไหนเป็นอย่างนั้นแหละ แย่ที่สุดเดินไปตามถนนหนทางเห็นเขาว่าขายของจอดรถลงไปซื้อของเขาซื้อพอเป็นพิธีเอาแค่นี้เอาเงินให้ก็ให้เขาไม่ต่ำกว่า 1,000 ละถ้าเราได้จอดรถแล้วคนหนึ่งคนหนึ่งต้องให้ 1,000 1,000 1,000 ไปเลย นี่ความเมตตาไหมก็มันกระจายไปทั่วประเทศไทย ถ้าไปไฟเขียวไฟแดงดูพวกขายดอกไม้เอาดูที่ไหนดอกไม้เอาพอไฟเขียวไปแล้วมาจอดปั๊บเข้ามาถึงไฟแดงไฟเขียวเปิดแล้วก็ตามบวกมือให้เขาไปจอดรถคอยเขาอยู่นั่นเอาเงินให้เขาก็ไม่ได้ให้มากละพอมันหลายเจ้าหลายคนให้คนละ300 300พวกดอกไม้ ก็เป็นอย่างนั้นใครจะว่าหลวงตาบัวเป็นบ้าหรือเป็น พวกรถเฉพาะอย่างยิ่งขายดอกไม้รถหลวงตาบัวผ่านไปเขารู้หมด รถหลวงตาบัวไปไหนเขารู้เท่านั้นล่ะมันทำมีแปลกๆอยู่ในนั้นล่ะ ไอ้เรื่องตายออกไปด้วยความเมตตาเนี่ยมีไม่มากกว่าร้อยมีเป็นสายไปเลยล่ะ เป็นอย่างนั้นแหละก็มันเป็นอยู่ในหัวใจนี่ครอบโลกธาตุเวลานี้ฟังท่านทั้งหลายฟังทำเมื่อได้เต็มหัวใจใจกับธรรมเป็นเดียวกันแล้ว ความเมตตาที่ครอบโลกธาตุไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยนะไปไหนมีแต่ความเมตตาสงสารสงสารไปหมดเลยแหละ นี่อำนาจธรรมเป็นอย่างนั้นเข้ามาปรากฏที่หัวใจมาเต็มหัวใจมีแต่ความเมตตา ไม่ถือฉีถือสากับใครเขาจะฆ่าตายไปเฉยที่จะมีผูกอาฆาตมาร้ายต่อเขาแม่ไม่ถือไปใส่ไม่มี เรียกว่าทำแท้ถ้ากิเลสมีอาฆาตมาร้ายกันก่อกรรมก่อเวรกันนั่นคือกิเลสสำหรับทำแม่เขาฆ่าตายตายก็ตายไปเฉย ตายด้วยความมีธรรมเต็มตัวเต็มตัวไม่มีอะไรกับใครเพราะงั้นอย่าลูกศิษย์ลูกหาเขาว่ารักษาเราบ้างที่ไหนอยู่เต็มอยู่ข้างนอกมารักษาทำไมเราไม่มีกับมีเวรกับใครใครจะฆ่าฆ่าสิเขาไม่ฆ่ามันก็จะตายอยู่แล้วบอกอย่างนั้นแหละเฉพาะอย่างยิ่งพวกตชดเต็มอยู่ในหน้าวัด ทั้งวันทั้งคืนเขารักษาตลอดเวลาบอกเขาก็ไม่ฟังเขาว่านายเขาสั่งเลยนายเขามีอำนาจยิ่งกว่าเราเขาก็ปฏิบัติตามนายเขาเราก็เลยเฉยปล่อยกันละชตชดก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้ใช่ว่า มาอยู่ด้วยกันในวัดนี้ต้องเป็นเหมือนอันเดียวกันครอบครัวเดียวกันมีอะไรกินด้วยกันใช้ด้วยกันหมดเราไม่มีคำว่าตนีทีเดียวบอกโกงเม็ดถีเม็ดสายไม่มี มีแต่ความเมตตาสงสารล้วนมีแต่จะให้โดยถ่ายเดียวเท่านั้นให้ท่านหลายจำเอานี่เราทำเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราได้เต็มหัวใจแล้วจ้าไปหมดตั้งแต่ความเมตตาทั้งนั้นแหละความที่จะเอาไม่มี มีแต่ความเมตตานี่อย่างที่ช่วยพี่เราสลาย สมบัติกระทองเข้าของเราก็ไหลเข้าไหลเข้าข้าวหลวงได้ไม่ใช่น้อยจากนั้นก็อาจทำที่ประกาศเวลานี้ตั้ง100 กว่าสถานีวิทยุใช่ไหมนี่เราทำเข้าสู่ใจยิ่งสำคัญมากนะถ้าทำเข้าสู่ใจมันเห็นโทษเห็นคุณภายในใจแล้วคลี่คลายตัวเองแก้ไขดัดแปลงตัวเองดีขึ้นในหัวใจ แล้วโลกก็ชุ่มเย็นไปหมดไปที่ไหนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตายด้วยกันหมดถ้าคนมีธรรมแล้วตายใจก็ได้นะถ้าไม่มีธรรมแล้วเป็นเสี้ยนเป็นหนามอยู่ในนั้นละ คอยที่จะขวางคอ ถ้ามีธรรมในใจแล้วไม่ต้องถามหาเป็นญาติเป็นมิตรว่าอยู่บ้านใดเมืองใดไม่ต้องถามธรรมนั้นเป็นญาติฝากเป็นฝากตายกันตายใจกันได้เช่นอย่างพระที่มาอยู่ในนี้มีกี่ประเทศดิ มาอยู่ในวัดป่ายกเอาเพียงวัดป่าบ้านตาดเป็นเอกเทศสาระละ นี่คือทำร้อยกองเอาไว้ให้เรียบร้อยเป็นอันเดียวกันใครมาเป็นหัวใจอันเดียวกันสนิทกันเป็นอวัยวะเดียวกันหมดในวัดนี้ผิดถูกชั่วดีจะคอยฟังหัวหน้าหัวหน้าก็ต้องเป็นธรรม การได้รับสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวต้องให้ไปทำทางนั้นผิดไม่ได้นั่น อยากเฉพาะอย่างนี้เราเป็นหัวหน้าเลยถึงจะแผดขนาดไหนแผดเพื่อถากอะไรมันค้นก่อมากถากแรกๆให้มันดีเข้าใจไหม นี่เราแนะนำสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวดักเบาก็เหมือนเขาถากบ้านนั่นแหละคือถากคนให้ดี เราก็ว่าให้พระตราเจ้าบอกนะ เวลานี้เราก็แก่บ้างแล้วนะแก่มากทีเดียว กิริยาการก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปไหนโซซัดโซเซ ไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวตื่นขึ้นมาจะลุกไม่ขึ้นก็มี บนเวลามันจะเป็น แต่นี่พาพูดถึงเรื่องร่างกายเรื่องร่างของใจ แต่ใจไม่มีไว้ พูดว่าชัดเจนจ้าตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนจ้าอยู่ในหัวใจตลอดเวลาพูดให้มันชัดเจนตามผลที่เราอุตส่าห์พยายามสอดแสวงหาว่าได้จนถึงขั้นพอ ทำกับใจเป็นเดียวกันแล้วพอไม่เอาอะไรทั้งนั้นในโลกนี้มีแต่ความเมตตา จำหน่ายจ่ายแจกออกไปที่จะไปกว้างออกมาไม่มีในหัวใจเรา เราพูดให้ชัดเจนนี่แหละการปฏิบัติธรรมเป็นได้พระพุทธเจ้าเป็น ศาสดาองค์คือองค์ล้าสมัยหรือองค์ทันสมัยล้ำยุคล้ำสมัยมีแต่กิเลสเหลือมันจะมีแต่จะได้จะเอาจะถูจะไถจะคดจะโกรีดทุกแบบทุกฉบับนี่คือกิเลสกินไม่พอ นัตถิตัณหาสมาลที ไม่มีแม่น้ำใดที่จะ มากยิ่งกว่าแม่น้ำคือกิเลสตัณหากิเลสตัณหาไม่มีฝั่ง แม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงมีฝั่งนะฝั่งมหาสมุทรมีแต่ฝั่งแห่งแม่น้ำคือตัณหาไม่มีมีเท่าไรบทเหมือนไฟได้เชื้อใส่เข้าไปที่จะให้ไฟดับ ด้วยเชื้อดับมันไม่มีใส่เข้าไปเท่าไรเปลวมันขึ้นจดเมฆจดเมฆ นี่แหละกิเลสตัณหาได้เท่าไรไม่พอคนจะตายนี่เพราะความได้ไม่พอนั่นแหละเพราะกิเลสตัณหาเรื่องมีและมีด้วยกันทุกคนเกิดมากับสมบัติเงินทองเข้าของ นั่นแหละแต่มันไม่พอในหัวใจ เป็นเศรษฐีก็ไม่พอ ถ้าลงกิเลสอยู่ในหัวใจใดแล้วไม่มีหัวใจใดจะเป็นสุข มีแต่ทุกข์ด้วยกันเห็นเขามั่งมีสีสุขเงินทองก็ของทองก็หัวเขาจะว่าเขาเป็นสุขไม่สุข นั่นแหละกองทุกข์ใหญ่อยู่ตรงนั้น ถ้ามีธรรมในใจมีมากมีน้อยสุข จำเวลาคำนี้นะ มีมากมีน้อยสุข อยากทำมีเต็มหัวใจแล้วสุขล้น ไม่มีอะไรเสมอความสรรเสริญว่าดีขนาดไหนมายกก็มาตกบดความดีทาตกบดคือไม่ได้เลิศเลยยิ่งกว่าธรรมภายในใจที่เลิศอยู่ในใจแล้วอะไรเข้ามาเข้ามาตกบดตกบดเพราะสู้ธรรมชาตินั้นไม่ได้เข้าใจไหมล่ะเอาละพอ ตอนนี้ว่าจะไปเทศจะแล้วล่ะเหนื่อย เดี๋ยวซ้ำอีกทีหนึ่งให้พากันสนใจในธรรมนะอย่าเป็นบ้ากับกิเลสตัณหามันจะจมกันหมดเลยล่ะมันจมมาตลอด ตะกัดตะกัดแล้วจะพาจมตลอดเพราะกิเลสตัณหาไม่ว่าใครฟื้นฟูนะให้มีความสุขเพราะกิเลสตัณหาไม่มีนอกจากธรรมก็จึงสอดแสวงหาธรรมอย่าลืมอันเดินธรรมไปไหนมาไหนพุทโธธัมโมหรือสังโฆให้ติดอยู่กับหัวใจ ข้อบลึกผิดถูกชั่วดีใจเป็นนักรู้ให้ดูหัวใจตัวเองมันผิดถูกชั่วดีนะแก้กันตรงนั้นอย่าไปแก้ที่อื่นแก้คนนั้นไม่ดีแก้คนนี้ไม่ดีให้เขาดีไม่ได้ถ้าเจ้าของไม่ดีถ้าเจ้าของดีแล้วแก้ไม่แก้ก็ดีอยู่ในใจจำไว้นะ นี่เทศซ้ำๆซากๆเขาจะว่าหลวงตาบัวเป็นบ้าเทศซ้ำซาก อิชิตาปฏิตังตุภาทิปเบวสมิจโตสัพเพภูเรนโตสังกปา จันโทปนะระโสยถาวโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุ มาเตภวัตบันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนยตารโรธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลัง นะเสร็จแล้ว อันนี้ก็ อะไรสรุปของคำนั้นเลย <laughs> ก็เห็นหมานั่น ต้นกระจังมันเป็นพุ่มอยู่นั่น โอ้ยต่อ มันทำรังเท่าดีไม่เห็นนะ ต่ำๆพอดีหัวหมานั่นแหละสูงขนาดหัวหมา มันทำรังอยู่นั้นคนนี่ก็ไม่เห็นนะพระ ล้างบาตรกระสาบไปนั้น ล้างต่อก็จะดีพอสาดน้ำไปมันก็มีข้าวเศษตกไปว่าหมาหาเก็บกินเก็บกินอยู่เป็นประจำนะไม่รู้ว่ามีรังต่ออยู่นั่นวันนั้นเผอิญหมาท่านสาดเข้าไปนั่นนะหมาก็เข้าไปกินที่พระท่านสาด ข้าวเศษบาท สาดเข้าไปนั่นข้างๆนะ หมาก็ไปกินกินไปกัดกันเดี๋ยวที่กัดกันจะกำลังต่อโอ้ยต่อฟัดอะไรนี่ซึ่งไม่ทราบว่าตัวไหนแพ้ตัวไหนชนะฟังเสียงร้องลั่นทั่ววัดจนกระทั่ง4 โมง 5 โมงยังร้องแงกแงกอยู่คือพิษมันแสดงอยู่มันยังไม่หมด ร้องแงกแงกอยู่ตามป่า เห็นไหมล่ะ ต่อเป็นกรรมการตัดสินได้ไม่มีใครแพ้กันชนะร้องแงกแงกเหมือนกันหมดนี่อยู่นี่ มันเก่งแล้วเอาไปใส่ต่ออะไรวะเนี่ย ไปละไปละ